ขั้นที่3นะครับขั้นสุดท้ายแต่ยังไม่ได้เริ่ม integrate นะครับเป็นขั้นสุดท้ายของการหาเศษส่วนย่อยออกมาเป็นเศษส่วนที่สมบูรณ์นะฮะ ขั้นที่2เนี่ยเราติดอยู่ในรูปนี้ก็คือเป็นรูปที่ มีตัวแปร ab อยู่นะครับ เอาจริงๆตัวแปรของโจทย์เนี่ยคือ x แต่ว่า ab เป็นค่าคงที่ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าคืออะไร หน้าที่ของเราก็คือต้องหาเลขมาเติมให้ a กับ b โดยที่มันมีข้อแม้ว่าคือ a กับ b ไม่ใช่เลขใดๆก็ได้นะครับมันเป็นเลขที่ต้องเป็นเลขคู่ที่ พอเอามาเติมแล้วเนี่ยเศษส่วน2อันนี้มันต้องบวกกันได้ เศษส่วนตัวเดิมที่เป็นโจทย์ นะครับคำถามคือแล้วจะทำยังไงดี สมมุติว่าโจทย์ของเราคือ x ส่วน x ลบ1วงเล็บ1คูณกับ 2x บวก1อีกวงเล็บ1นะครับ ซึ่งมันเข้าเคสแรกใช่ไหมฮะมันมี factor ไม่ซ้ำกันแล้วก็ มีกำลังเป็น1เลขชี้กำลังสูงสุดของแต่ละพจน์เป็น1ก็จะเป็น distinct linear factor ก็จะแยกเป็นค่าคงที่หารด้วยแต่ละพจน์นะครับก็จะเป็น a หารด้วยพจน์แรก b หารด้วยพจน์ที่2แล้วก็มาบวกกัน เรามีหน้าที่หา a กับ b มาเติม คำถามคือจะได้ a กับ b มายังไงนะครับ แรกสุดนะฮะอันนี้เดี๋ยวโชว์ขั้นตอนให้ดูแบบเร็วๆก่อนยังไม่ได้ลงรายละเอียดของการคำนวณนะครับ เดี๋ยวในตัวอย่างจะแสดงให้ดู ขั้นแรกคือเราต้องจับ เศษส่วนที่เป็นโจทย์เนี่ยฝั่งนี้คือโจทย์ แล้วก็อันนี้เป็นฟอร์มของคำตอบ ต้องเอาโจทย์กับฟอร์มที่แยกออกมาได้เนี่ยมาเท่ากันก่อน พอเท่ากันปุ๊บ เราจะเอา ตัวส่วนทั้งหมดที่อยู่ทางซ้ายเนี่ยนะครับ คูณตลอดสมการ ก็คือเอา x ลบ1กับ 2x บวก1เนี่ย ไปคูณให้ทุกพจน์เลยนะฮะ คูณทั้งตัวนี้ด้วย ไปคูณตัวนี้ด้วยนะครับก็แปลว่า x คูณx ลบ1คูณกับ 2x บวก1เนี่ยไปคูณทั้งเศษส่วนแรกแล้วก็คูณเศษส่วนหลัง แบบนี้นะครับ คูณเพื่ออะไรคูณเพื่อให้ ตัวส่วนหายไปหมดนะฮะมันก็จะมีการตัดกันเกิดขึ้นอย่างมโหฬารมาก x ลบ1 x ลบ1 2x บวก1 2x บวก1อะไรตัดกันได้บ้างฝั่งขวามือก็จะมีอันนี้ตัดกันนี้ อันนี้ก็จะตัดกันนี้ คือมันจะมีคู่ที่ตัดได้เสมอนะครับ แล้วก็มีผู้รอดชีวิตหลงเหลืออยู่ฝั่งซ้ายเหลือตัวเศษอย่างเดียวก็จะในที่นี้ก็คือมี x ตัวเดียว ฝั่งขวา ก็จะเหลือ พจน์ที่ไม่ถูกตัดออกนะครับสำหรับเศษส่วนตัวนั้นๆอย่างเช่น a ก็จะเหลือคู่กับ 2x บวก1 b ก็จะเหลือคู่กับ x ลบ1ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นบรรทัดถัดไปนี้ โอเคไหมครับ พอได้บรรทัดนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีสมการเดียวแต่มันมี2ตัวแปรเราจะทำยังไง วิธีการก็คือหลักการสำคัญคือ เดี๋ยวพอเรากระจาย แล้วเราคูณกระจายพวกนี้เข้าไปทั้งหมดแล้วเนี่ยเอา b ไปคูณกับ x b คูณกับลบ1เราจะ ใช้หลักการที่ว่า ทั้งสองข้างเนี่ย พวกที่เป็นตัวแปร กำลังเท่ากัน จะต้องอยู่ด้วยกันเท่านั้น นะครับ ฝั่งซ้ายมีอะไรฝั่งซ้ายมี x เป็นตัวแปรกำลัง1ฝั่งซ้ายมีเลข0เป็นตัวเลขนะครับคือ0มันไม่ปรากฏแต่ว่าจริงๆแล้วตัวเลขที่เป็นค่าคงที่อยู่ทางซ้ายเนี่ยคือเลข0ฝั่ง ขวามีอะไรบ้างฝั่งขวามีพจน์ที่ติดตัวแปรคือ 2ax กับ bx โอเคไหมครับ ดังนั้น 2ax กับ bx เนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องมาอยู่พวกเดียวกับ x แปลว่าชุดเนี่ยต้องเท่ากัน โอเคไหมครับ นอกจากนั้นฝั่งขวาก็จะมีค่าคงที่ซึ่งเป็น a แล้วก็ลบ b มี2พจน์นี้ พจน์ที่เป็นค่าคงที่ ก็จะต้องเท่ากันเฉพาะในส่วนที่เป็นค่าคงที่ดังนั้นจะเห็นว่า มันมี2ตัวแปรเดิมอยู่ในสมการเดียวกันเนี่ย เราสามารถแยกเป็น2สมการได้นะฮะ2สมการนี้ เอามาแก้ร่วมกันนะครับจากหลักการของเมทริกซ์ใช่ไหมเราเคยแก้ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรมาก่อน หรือจริงๆถ้ามันเป็นแค่2ตัวแปรเนี่ยก็ไม่ต้องถึงเมทริกซ์ก็ได้นะฮะแค่บวกลบกันไปมาก็น่าจะได้คำตอบแล้ว ดังนั้น สิ่งที่เราจะสร้างขึ้นมาก็คือว่าจับพวกที่เป็นตัว พวกที่ติดตัวแปร x มาเท่ากันนะครับตัวแปร x กำลังเท่ากันเนี่ยเอามาเท่ากัน นั้นพวกที่เป็น x ก็จะได้ x เท่ากับ 2ax บวก bx นะคือตั้งต้นแบบนี้ก่อน x เท่ากับ 2ax บวก bx คือเอาเฉพาะพวกที่วงสีฟ้าเนี่ยมาทำก่อนนะครับ ทีนี้เนื่องจาก x มันมีอยู่ในทุกพจน์ก็ดึงออกมาแล้วก็ตัดทิ้งได้ก็จะเหลือแค่1เท่ากับ 2a บวก b ดังนั้นสมการแรกของเราก็คือ 2a บวก b เท่ากับ1โอเคไหมครับ อีกสมการหนึ่งคืออะไรอีกสมการหนึ่งคือสีดำ0มันเท่ากับค่าคงที่ที่อยู่ทางขวา ก็จะได้ว่า a ลบ b เท่ากับ0โอเคไหมครับ ก็จะได้2สมการ a ลบ b เท่ากับ0 2a บวก b เท่ากับ1แก้พร้อมกัน คำว่าแก้พร้อมกันคือยังไง พอดีมีแค่2ตัวแปรดังนั้นขอทำวิธี ง่ายให้ดูก่อนนะครับ วิธีง่ายของผมก็คือ เขียนตัวแปรหนึ่งด้วยอีกตัวหนึ่ง อย่างเช่น ในที่นี้ผมก็จะเอา b ไว้ข้างหนึ่ง a ก็จะเท่ากับ b ใช่ไหมฮะ เอา b บวกทั้งสองข้างและได้ a เท่ากับ b a เท่ากับ b แปลว่า ที่ไหนมี b เราสามารถใส่ a ลงไปแทนที่ได้ รวมถึงข้างในอีกสมการหนึ่งด้วย เนื่องจาก a กับ b มันเท่ากัน ดังนั้นที่ไหนมี b ใส่ a ลงไปแทนนะครับ มันก็จะกลายเป็น 2a บวก เคยเป็น b มาก่อนใส่ a ลงไปแทน <laughs> เพราะว่าได้ข้อมูลนี้มาจากสมการที่ 1 เราก็จะได้ว่า 2a บวก a เท่ากับ 1 ก็จะได้ 3a เท่ากับ 1 ดังนั้น a เท่ากับ เศษ1ส่วน3โอเคไหมครับ แต่ b มันเท่ากับ a ดังนั้น b ก็จะต้องเท่ากับ1ส่วน3ไปด้วยพอได้ a กับ b ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการหาเศษส่วนย่อยแค่เอา a กับ b ไปแทนในฟอร์มนี้ ก็จะเป็น1ส่วน3หารด้วย x ลบ1ตัวหนึ่ง1ส่วน3หารด้วย 2x บวก1อีกตัวหนึ่ง โอเคไหมครับ ก็จะเขียนได้แบบนี้ เป็นเศษ1ส่วน3หารด้วย x ลบ1เศษ1ส่วน3หารด้วย 2x บวก1นี่คือวิธีแรกนะครับ เราสามารถ หาค่าคงที่ a b เหล่านี้ได้อีกวิธีหนึ่งซึ่งอยู่ในวิดีโอถัดไป นะครับ